วันนี้มาเยี่ยมชมอดีตครับ เกือบ50 ปีแล้ว เคยอยู่ตรงนี้แต่ก่อนตึกใหญ่ไม่มี มีหลังนี้ หลังนี้แล้วก็มีบ้านอีกหลังนี้ ซึ่งเป็น เรือนไทยที่อยู่โฆษณาดังมากอ่ะเขาเรียก บ้าน500,000ชื่อ นั่นคือสะพานพระปิ่นเกล้า นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาจ้า นี่แต่ก่อนตรงนี้จะมีท่าเรือข้ามฟากไปฝั่งกันนู้นซึ่ง ท่าพระอาทิตย์ นี่ก็คืออะไรอ่ะป้อมใช้ป้อมอะไรอ่ะตรงบางลำพูอ่ะ นั่นแหละ แต่ก่อนไปดูหนังดึกๆก็ข้ามเรือตรงนี้ไปดูหนังที่บุญยพันธ์ ทางนู้นคือสะพานพระราม8ครับ และนู้นคือสะพานพระราม8ตรงนี้คือโรงเรียนวัดการุณนี่รู้สึกเป็นโรงแรมนะ นี่ วัดดาวดึงสาราม เป็นวัดที่คุณสรพงษ์ชาตรีบวชสมัยตั้งแต่ท่านยังไม่ไปได้แสดงภาพยนตร์ก่อนที่จะเป็นพระเอกชื่อดังของเมืองไทย แต่ก่อนแถวนี้คึกคักมากครับ เรียกว่าเส้นทางสายไหมได้เลย คนเดินมาก็ไปทำงานลงเรือคนเดินไปก็ไปตลาด ข้างหน้ามีตลาด เป็นชุมชนที่แบบ มีชื่อเสียงอ่ะ คึกคัก นี่มีการซ่อมแซม ตึกนี้มีการซ่อมแซม ก็สวยดี แต่ก่อนโอ้คนเยอะขายของ จะมี เพื่อนสาวรุ่นพี่นางหนึ่งเช้าก็เดินขายขนมเรไรและกรีดเสียง ขนมเรไรมาเลยจ้า <laughs> หลบรถกัน โอ้ โยเย่ไปแล้วนั่นต้นนุ่น ก็ยังมีผู้คนอาศัยอยู่นะ ดีก็ ไม่ค่อยพลุกพล่านเหมือนเมื่อก่อน อยากเดินไปดูนะ ไม่กล้ากลัว <laughs> กลัวตก ไปทางนี้ดีกว่า กลัวตกจ้ะ นี่เรียนราชการุณ นี่ ตรงไหนไม่เรียกซอยโรงละครจะเป็นละครเก่าๆ คนสมัยก่อนที่เล่นละคร นี่มีห้องว่างให้เช่า โอ้หลังนี้ก็ คงไม่ให้เช่าแล้วแหละ แต่ก่อนคึกคักมาก โรงเรียนราชการุณ ตรงไปเลย คล้ายๆวังเก่าอ่ะ ก็ดูร่มรื่นดีเนาะ อดีต มาอยู่กรุงเทพปี 1718 ชีวิตก็วนเวียนอยู่แถวนี้ ตอนหลังก็ไปอยู่พระราม 8 ร้านกาแฟหอมมาก เดี๋ยวมาซื้อกิน แล้วเอาตังมา
อะไรของเขาบ้านเขา
นี่ สี่แยก สี่แยก นี่ชื่อตรอกคลองเจ้าครุฑพระราม 8 ไหมเก่าพระราม 8 ตรงไปนี่ก็วัดดาวดึงษ์ เข้าบ้านเรา นี่ เห็นสะพานนี้ไหม จิโก เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วจะชอบนั่งหัวสะพาน จะนั่งราวสะพาน แต่สะพานนี้เป็นสะพานไม้ จิโกสมัยก่อนจะครองอาณาจักรด้วยราวสะพาน นั่งประจันหน้ากัน คนเดินกลางก็ตัวลีบตัวอ่อน <laughs> แต่นี่ถิ่นเดียวกัน นี่คลองออกเจ้าพระยาเห็นไหม มีพี่โชคดีว่ายน้ำอยู่ด้วย นี่เรือนอดีตท่านทูต นั่นคือตึกสูง นี่ก็ออกวัดดาวคลองนี้ แต่ก่อนเล่นได้นะ นี่ในบ้านเราอยู่ตรงเนี้ย บ้านเราบ้านออกมาเช่าอยู่ตรงเนี้ย หลังออกมาจากบ้านยายก็มาเช่าบ้านนี้อยู่พอดีว่าง น้ำตรงนี้เล่นได้ ปี 19 แม่ลงมาอาบน้ำสักทุ่มกว่า ตุลา 19 เสียงปืนจากธรรมศาสตร์ปัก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  <laughs> แม่วิ่งขึ้นทั้งยาสระผมเลย นี่บ้าน แต่ก่อนตรงนี้สะพานอย่างนี้ไม่มีหรอก เป็นสะพานไม้ สองสามแผ่นยาว เคยดูหนังเรื่องชีวิตบัดซบไหม นั่นแหละ <laughs> มาได้สะพานแบบนี้ยุคพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ผิดก็ขออภัยด้วย โอเค นี่ทางไปบ้านเพื่อน นี่บ้านยาย บ้านคุณยาย โอเคนะจ๊ะ จบแค่นี้ก่อน